วันนี้ก็ฮะก็คือได้ ไมโครโฟน wireless นะครับ มาจากแอป Shopee ก็คือซื้อในช่วง สี่จุดสี่ ได้ส่วนลดประมาณร้อยกว่าบาทเลยอะ จาก หกร้อย กว่าบาทเหลือ ห้าร้อย เหลือ ห้าร้อย ต้นๆนะฮะ อ๋อ ชูๆว้าว body คือดูดีมาก เฮ้ย กระทัดรัดมากอะ ว้าว ด้านบนก็จะมีสายเสียบ Type C แล้วก็ สาย Lightning นะครับ ว้าว ดูดีมาก ตัวนี้ก็คือเป็น ส่วนของไมค์ ว้าว มีไมค์สองตัวเลย เดี๋ยวลองใช้แล้วเป็นยังไง แล้วก็จะมาบอกอีกทีนะครับ เนี่ยนะฮะ ออกจากกล่องมาก็ อันนี้เป็น Wireless Charge แกะออก ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองมั่วๆดูก่อน ไหนลูก้า อันนี้เป็นสาย Lightning นะฮะ ก็จะมาเสียบกับ iPhone อันนี้อะไรนะ
สิบสาม
สิบสาม เสียบถูกด้านปะเนี่ย มันเสียบได้สองด้านไหม
ด้านไหนก็ได้อืม
อ๋อ ไฟสีเขียวติดมาแล้ว นี่ อันนี้ไฟก็จะติดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลองเทสกันดูว่า จะเป็นยังไง โอเค มาครับ ตอนนี้ก็คือลองติดไมค์สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ที่ขิมแล้วก็ ตัวหนึ่งอยู่ที่ผมนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ขิมพูดจากในบ้านดู
ฮัลโหล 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 test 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 สวัสดีค่ะ น้องขิมขิมเอง หนูชื่อเด็กหญิง
นี่ก็ห่างจากขิมมาประมาณ เจ็ดเมตรนะ เดี๋ยวลองห่างสัก สิบเมตรดู ว่าจะเป็นยังไง ว่าสัญญาณจะถึงไหม อ่า เนี่ยห่างประมาณสิบเมตรแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริกร สกุลหูฮาค่ะ
มิสแกรน แนะนำตัวแบบมิสแกรนสิ
ฮ่า
โอเค
พิมพ์จ้า
โอเคนะฮะ เสียงดีมากเสียงชัดมากนะฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวจะลองแบบว่าใช้
ฮัลโหล test
Type C ดู
test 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 สวัสดีค่ะ
ก็
น้องขิมขิมเอง หนูชื่อเด็กหญิง
ถอดออกก่อน เดี๋ยว Type C ก็คือเดี๋ยวจะใช้เครื่องผมนะครับ อุ๊ย เขามีฟิล์มเคลือบมาให้ปะเนี่ย แกะไงเนี่ย อยากแกะอะ เขาเคลือบฟิล์มมาให้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้กับของอ่า Type C นะครับ เนี่ยครับ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับ สรุปครับ ที่สุด ไม่ต้องบอกก็ได้ โอเค ติดแล้วเหมือนกัน
นี่ลองเลย
เดี๋ยวมาลองดู อ่า ลองติด พอเชื่อมต่อเรียบร้อยก็จะขึ้นไฟสถานะสีเขียวแบบนี้นะครับ ติ๊งติ๊งติ๊งเดี๋ยวลองเทสกันดู นะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็อยู่ข้างๆกับคิมเลยนะ นี่อยู่ข้างๆกันเลย สัญญาณจะตีกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไหนลองพูดดิ
สวัสดีค่ะ
พูดพร้อมกันสิ
จ๋าจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดสิบแปดเก้าสิบ
ชาชาชา ชาชาชาเหรอครับ
ชะชะชะ
อ่ะ อันนี้อยู่ใกล้กันนะ เดี๋ยวลองอยู่ห่างกันสักห้าเมตรสิบเมตรเลย โอเคยิ่งอยู่มากยิ่งเล่นเรียนอันนี้ก็อยู่ออกมาสักเจ็ดเมตรได้ เดี๋ยวลองเสียงดู
ไกลจัง ไกลเกิน ป๊าป๊าได้ยินหนูไหม ป๊าป๊าได้ยินหนูไหม
อะไรนะปุ๊กปิ๊ก
ป๊าป๊าได้ยินหนูไหม ดิกไปหาไหม
อ่าปุ๊กปิ๊กกำลังมาแล้ว
ไม่ ปิ๊กก็ตาม
ปิ๊ก
ปิ๊กไปหาพี่เบสปะ
นี่แล้ว
งง งง
มาเขียนมาครับ
ไปไหนดีไม่รู้
ไหนขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีครับ หนูชื่อ คิมคิมฮา คิมคิมโวย คิมคิมจ้า โอเค
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองไปเทสฟังเสียงกัน
อือฮึ
ขิมก็คืออยู่ไกลแบบสิบเมตรลงมากลงมาก ลงมากลงมาก นะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็อยู่ข้างๆกับขิมเลยนะ นี่อยู่ข้างๆกันเลย สัญญาณจะตีกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไหนลองพูดดิ
สวัสดีค่ะ
พูดพร้อมกันสิ
จ๋าจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดเก้าสิบ
ชาชาชา ชาชาชาเหรอครับ
ชะชะชะ
อ่ะ อันนี้อยู่ใกล้กันนะ เดี๋ยวลองอยู่ห่างกันสักห้าเมตรสิบเมตรเลย โอ้โหผมยุ่งเหยิงมาก เพิ่งเลิกงานมา นี่ก็อยู่ออกมาสักเจ็ดเมตรได้ เดี๋ยวลองสิบเมตรเลย มีหมาจะไล่ไหมเนี่ย
ไกลจัง
หมาไม่ไล่นะฮะ เข้ามาซอยนี้รู้จักกัน
ไกลเกิน บาบาได้ยินหนูไหม
เอ่
บาบาได้ยินหนูไหม
อ อะไรนะ ปุ๊กปิ๊ก
บาบาได้ยินหนูไหม
อ่า ปุ๊กปิ๊กไม่หันนะฮะ
ปิ๊กไปหาไหม
อ่า ปุ๊กปิ๊กกำลังมาแล้ว
ง่อย ปิ๊กก็ตาม
ปิ๊ก
ปิ๊กไปหาพี่เบสปะ
นี่เร็ว
งง
อ้าวไม่มาเฉยหมาช็อตฟิล
งงไปไหนดีไม่รู้
ไหน ขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีครับ หนูชื่อ
<laughs>
คิมคิมฮา คิมคิมโบยคิมคิมจ้า โอเค
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไป test ฟังเสียงกันนะ
อือฮึ
คิมก็คืออยู่ไกลแบบสิบเมตร โอ้ยบ้านรกมาก